เย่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 
ว่าไง ทามะคอดมังโคจิ Adventure ตอนยีราฟ
ทุ่งหญ้าที่นี่กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะมาเคจิ นี่มังโคจิวิ่งได้ไกลๆสนุกมากๆเลย
<laughs> วิ่งได้เต็มที่เลยนะมังโคจิ สัตว์ที่นี่ก็ชอบวิ่งเล่นกันทั้งนั้น
มังโคจิวิ่งเล่นกับมาเคจิไม่เคยเบื่อเลย
อ๋อโหตรงนั้นมีต้นไม้สูงๆอยู่ด้วย เดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนั้นกันดีกว่ามาเคจิ
ได้เลยได้เลย ไปกันมังโคจิ
ต้นไม้แถวนี้สูงจังเลยอ่ะ เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ มาเคจิ
ไหนไหน ก็ยอดไม้ไง สูงมากๆเลยใช่ไหมมังโคจิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่มังโคจิเห็นมันเป็นสีเหลืองๆอะมาเคจิ
อืม ถ้าจะสูงกว่าต้นไม้นี้ แล้วสีเหลืองๆ ก็น่าจะมีสัตว์อยู่ประเภทเดียวละมังโคจิ ที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ได้
ใครเหรอมาเคจิ
ก็คุณยีราฟยังไงล่ะมังโคจิ
คุณยีราฟ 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 คืออะไรใหญ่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 
มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือยีราฟหรือว่าที่ทามาคอตจะไม่มียีราฟนะ
คุณยีราฟก็คือสัตว์สี่ขาสีเหลืองๆตัวสูงๆคอยาวๆยังไงล่ะมังโคจิ
อุ๊ย นี่คุณยีราฟเหรอ เห็นแต่สีเหลืองๆ ไม่เห็นตัวสูงๆ และคอยาวๆอ่ะ มังโคจิ อ๋อหอคุณยีราฟ ตัวสูงๆ คอยาวๆ จริงๆด้วยมาเคจิ <laughs>
<laughs> คุณยีราฟ ยีราฟ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า giraffe G I R A F F E giraffe
ยีราฟ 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 G I R A F F E ยีราฟ
เหมือนมากเลยมังโคจิ
คุณยีราฟเรียกทั้งภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเหมือนกันเลยเนาะมาเคจิ
ใช่แล้วใช่แล้ว คุณยีราฟเป็นสัตว์ที่สูงและคอยาวที่สุดในโลกเลยนะมังโคจิ
ฮ่าฮ่าฮ่า คอคุณยีราฟยาวมากเลย แต่คุณยีราฟสองตัวนี้คอยาวไม่เหมือนกันเลยเนาะมาเคจิ
เขาเรียกว่าคอยาวไม่เท่ากันนะมังโคจิ คุณยีราฟตัวนี้เรียกว่าคอยาวกว่า
ยาวกว่า ยาวกว่า ยาวกว่า
ส่วนตัวนี้เรียกว่าคอสั้นกว่า
สั้นกว่า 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 <laughs> ถึงจะเป็นตัวที่คอสั้นกว่า แต่ก็ยังคอยาวกว่ามังโคจิอยู่ดีนะ
<laughs> ใช่ใช่แต่คุณยีราฟไม่ได้คอยาวอย่างเดียวนะมังโคจิ
อุ๊ย <laughs> คุณยีราฟยังลิ้นยาวอีกด้วย
ลิ้นคุณยีราฟยังทนกับหนามและพิษของต้นไม้ได้อีกต่างหาก
คุณยีราฟสูงสูงแบบนี้จะกินน้ำยังไงอะมาเคจิ
งั้นเราลองตามคุณยีราฟไปดูกันดีกว่าว่าคุณยีราฟจะกินน้ำยังไง มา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 มังโคจิ
ได้เลยได้เลย
น้องๆคนไหนเคยเห็นยีราฟกินน้ำบ้างนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าคุณยีราฟกินน้ำแบบนี้นี่เองมังโคจิลองทำตามบ้างนะฮึบ ฮึบ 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 ไม่ไหวไม่ไหวก็ไม่ถึงอะมาเคจิแต่มังโคจิคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ว
อะไรหรอมังโคจิ
แบบนี้ไงมาเคจิวิว สนุกจังเลย
เข้าใจคิดนะมังโคจิ